ก็สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพามาเดินช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลพลาซ่าเอร์พอร์ตเชียงใหม่นะฮะซึ่งอยู่ติดกับโรงแรมที่ผมพักเลยนะฮะโรงแรมเวลเนสนะครับ ครับตรงนี้ก็คือ Power Buy นะครับ ตรงนี้ก็คือบ้านบิยอนนะครับ เป็นที่ขายเครื่องใช้ภายในบ้านนะฮะ ตรงนั้นก็คือ Office Mate นะครับ
เนี่ยนะครัวซองอร่อย
มีขายเสื้อหม้อห้อมด้วยนะฮะ ชุดพื้นเมืองของภาคเหนือนะฮะ ตรงนี้นะครับก็เป็นโซนของกินนะฮะ ครับมาเชียงใหม่ก็ต้องสั่งข้าวซอยนะฮะ ก็มีทั้งข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่นะฮะ ราคาก็อยู่ที่ชามละ 60 บาทนะครับ และนอกจากข้าวซอยก็ยังมีขนมจีนน้ำเงี้ยวอีกด้วยฮะ ราคาอยู่ที่ 35 บาทนะครับ ครับก็เดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ ไม่เผ็ดเลยนะฮะเขาเน้นกะทินะครับ น้ำนะครับ ก็ข้าวซอยต้นตำรับภาคเหนือเขาก็จะไม่เผ็ดนะฮะเขาก็จะเน้นที่กะทินะครับ แบบนี้ผมชอบมากเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นโซนศูนย์อาหารหรือว่า food court นะฮะก็มีอาหารแล้วก็กับข้าวหลายอย่างขายอยู่มากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ขายอาหารพื้นเมืองของทางเหนือนะฮะพวกไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมูนะครับ ตรงนี้ก็มีส้มตำนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนขายเสื้อผ้านะฮะเป็นชุดประจำพื้นเมืองนะครับ มีตู้ปลาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องเงินนะฮะ เป็นของขึ้นชื่อของเชียงใหม่เลยนะครับ
Will we ever?